ผมต้องทำงานหาเงินทุกวัน เจอผู้โดยสารแปลกหน้าทุกวัน ไม่รู้ใครเป็นโควิดมั่ง วัคซีนก็ยังไม่ได้ จะให้ผมทำยังไงครับ
ตอนนี้ข้างบ้านก็ติดแล้ว ยาก็ยังไม่ได้ฉีด กลัวก็กลัว แล้วจะให้ทำยังไงคะเนี่ย
การป้องกันโควิด สิบเก้า เริ่มได้ที่ตัวเรา ทั้งการสร้างภูมิให้กับตัวเองจากภายใน และการสร้างภูมิภายนอกด้วยวิธีปฏิบัติตัวที่จะไม่ไปรับเชื้อ หรือแพร่เชื้ออย่างถูกต้อง ทำได้ง่ายไม่ใช้เงิน ทำอย่างไรไปดูตัวอย่างกัน อย่างแรก กินห้า ไม่ใช่ กินห้าคือกินอาหารห้าหมู่ เพื่อสารอาหารครบถ้วน หลากหลายและสมดุล เสริมภูมิแน่นอน แต่การจะสู้กับสายพันธุ์เดลต้านั้น ห้ามกินข้าวร่วมกัน และต้องนั่งห่างกันเกินกว่า หนึ่ง เมตร ห้ามทานน้ำหรืออาหารจากภาชนะเดียวกันอย่างเด็ดขาด และที่สำคัญต้องไม่ลืม ล้างมือทุกครั้งก่อนทานอาหาร และเมื่อทานอาหารเสร็จให้ล้างภาชนะในทันที นอนแปด เดี๋ยว ไม่ใช่นอนกันแปดคน แต่ต้องนอนให้พอ แปด ชั่วโมง เพราะการนอนพอเพียงจะช่วยให้ระบบสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และถ้าให้ชัวร์ทุกครั้งที่เข้านอนต้องไม่นอนรวมกันในระยะน้อยกว่า หนึ่ง เมตร แดดสิบ
ป้าป้าหมูแดดสิบขีด
นี่ก็ไม่ใช่ แดดสิบ คือการออกแดดวันละ สิบ นาที สัปดาห์ละ สาม วัน เพราะการออกแดดในตอนเช้าจะสร้างวิตามินดี เพราะว่าวิตามินดีสำคัญต่อระบบภูมิต้านทานโรค และทุกครั้งที่ต้องพบผู้คน ห้ามคุยกันในระยะ หนึ่ง เมตร ออกกำลัง สามสิบ หยุดก่อน ไม่ใช่ สามสิบ อย่าง แต่เป็น สามสิบ นาที สัปดาห์ละ สามถึงสี่ วัน การออกกำลังกายระดับปานกลาง เพิ่มสุขภาพให้หัวใจ ลดความดันโลหิต ช่วยให้เซลล์ภูมิคุ้มกันสร้างใหม่ได้อย่างสม่ำเสมอ และต้องอาบน้ำทันที เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อที่อาจรับเข้ามา เมื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองแล้ว เราต้องสร้างภูมิคุ้มกันภายนอกให้ครอบครัว ดังนี้ เมื่อกลับถึงบ้านต้องใส่แมสเข้าบ้านทันที ใส่แมสตลอดเวลาหากอยู่ในบ้านเกิน สองคน แยกของใช้ส่วนตัวออกจากกัน แม้แต่ของในห้องน้ำ หมั่นทำความสะอาดจุดที่สัมผัสร่วมกันด้วยแอลกอฮอล์ นอกจากการสร้างภูมิคุ้มกันภายในด้วยการกิน ห้า นอน แปด แดด สิบ ออก สามสิบ เป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงจากภายใน ต้องไม่ลืมสร้างภูมิคุ้มกันภายนอก โดยการปฏิบัติตัวที่จะไม่ไปรับเชื้อหรือแพร่เชื้ออย่างถูกต้องก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องเคร่งครัด สิ่งที่จะป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ดีที่สุด คือการสร้างภูมิคุ้มกันทั้งภายนอกและภายใน และภูมิคุ้มกันที่สำคัญที่สุด เริ่มต้นที่เราเอง ชัวร์แน่แชร์ได้